สวัสดีครับพี่น้องปองฝ่ายด้านซ้ายด้านขวาสุปุสุพนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวินเทจครับพี่น้อง มื้อนี้กสิพาพี่น้องมาเฮ็ดของหวานนะครับจาก มันหัวบักใหญ่เลยนะครับ เอาเอิญมันขาวนะครับ
มันเท้า มันเท้า
มันขาว
มันพร้าว
มันพร้าวนะพี่น้องนะกับพวกจักนะครับวินเทจก็ไม่เคยเห็นเห็นแต่สีเคยเห็นแต่สีม่วงๆนะครับสีขาวพอเห็น
เออ
ตะเกียกกันแล้วมันเนี่ยครับสีเฮ็ดไปวัดมืออื่นพี่น้องนะครับ นี่ สีเฮ็ดของหวานไปวัดในวันพระใหญ่ ในวันมาฆบูชานะครับพี่น้องก็อย่าลืมไปวัดไปว่าร่วมกันเด้อพี่น้องเด้อมืออื่นวันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นวันหัวใจของพระพุทธศาสนาเรียกว่าวันมาฆบูชา วันที่พระจันทร์เต็มดวงวันไหว้พระจันทร์เต็มดวงหรือเป็นวันที่พระภิกษุสงฆ์ มาประชุมพร้อมกัน โดยไม่ได้นัดหมาย 1,250 รูป ประกอบด้วยองค์4นะครับนี่แหละครับ กับผมจัก หลายประเดี๋ยวคงจักหน่อยๆแต่บางท่านอาจจะหูดีกว่าผมอีกนะครับอันนี้ก็มาบอกเล่าเกล่าวกันเพื่อบ่ได้ลืมบ่ได้ สูญหายจากพุทธศาสนานะครับมื้ออื่นก็ไปวัดกันเนาะนะครับเข้ากับมาเบิ่งเลยพี่น้องเบาไหลมันสีเหลืองมันยาว นี่นะครับก็สีมาปอกมันปอกเปลือกมันออกนะครับพี่น้องเนาะเขาก็จะมีของหวานกัน นะครับ เขาก็ปอกเลยนะครับเขาก็จะเอาแข็งๆมันออก เขากันเราพังแน่นะพี่น้องเด้อ มือคนเนาะ นะครับเขาก็ซอยไปเลยจะเอาออกหลายนะพี่น้องออกหลายก็เสียดายมันเนาะพี่น้องเนาะเขาออกก่อนเขาก็จะไปล้าง นะครับ นี่ซอยออกไปของหวานไป อันนี้เฮ็ดดูบ้านของ วินเทจเองนะครับ ของ นี่วินเทจเองอยู่ที่ อำเภอเมืองเชียงรายนะ อยู่ที่อำเภอเมืองเชียงรายเจ้านะครับ บ้านฝั่งลาวหมู่10ตำบลแม่กระต้มอำเภอเมืองเชียงรายครับ ครับ เอื้อนเขาก็มาติดตามกันไปวัดทำกันนะพี่น้องเนาะ ว่าสิมีหลายปานใด เขาไปถ่ายทำอยู่วัดพร้อมนี้พี่น้อง ครับ ก็สิได้ประมาณนี้หัวหนึ่งกับมันดำเขาก็สิไปล้างน้ำออกเนาะ
เอาอันสีส้มๆตามขอบมันเอาให้เบิด
ครับ นะครับเอาออกให้เบิดเป็นว่าซั่นเด้นะครับมันยานมันคัน มันมางามมันว่าเห็นเด้ครับเขาก็ซอยออกไป ซอยออกไปหัวหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้พี่น้องเนาะ ก็สิมาต้มใส่ ของใส่น้ำตาลทรายใส่กะทิ นี่ครับ โอเคเนาะหัวหนึ่งเนาะครับ ก็มีหลายหัวเลยพี่น้องเขาก็สิได้จักหัวเนาะไปนะพี่
ทำของหวานไปวัดกันนะครับทำบุญทำทาน เอาโชคเอาลาภนะครับเผื่อมีโชคมีลาภในวันพระใหญ่นะครับ พระใหญ่พระน้อยเข้ากันไปนะครับพี่น้องเนาะถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลานะครับเอาไปวัดก็ได้หรือ ไปไหว้พระอยู่บ้านก็ได้นะครับแต่วินเทจก็ไหว้แล้วครับพระอยู่บ้านไหว้เรียบร้อยตั้งแต่วันมาแล้วครับพระอยู่บ้านก็มีอยู่องค์เดียวตอนนี้ครับ องค์แรกก็ตายไม่ได้จากแล้ว เหลือองค์เดียวพระแม่นะครับตอนนี้อยู่บ้าน ก็ไหว้พระอยู่บ้านน้ำพระนอกบ้านน้ำนะครับคนเฮามันก็ มีดีมีชั่วข้าเก่ากันไปก็ยังว่าแหละครับพี่น้องเนาะมีใครดี108ทุกข้อนะครับมีดีมีชั่วข้าเก่ากันไป บ่หลายก็สิใหญ่ห่างพี่น้องก็สิเบื่อ นี่เอามาเบิ่งมันเขาเรื่องกันดีกว่าพี่น้องนี่มันนะครับเขาเรียกมันอย่างไรนะ มันพร้าวนะครับพี่น้องมันพร้าว นะครับวินเทจก็ไม่เคยเห็นได้เทียดอกมันพร้าวนี่แต่ก็เจ้าเว่ารู้จักแต่มันนั่นแหละครับ แต่ประกาศบอกคนว่า มันที่มันหอยเครือหอยเอาตัวเต็มๆที่น้ำต้นไม้นะครับพี่น้อง เขาเอิ้นมันมะเห็บแต่วินเทจบ่เอิ้นมันมะเห็บนี่ มันคือว่าอันนั้นลิงนะครับ คืออันนั้นลิงมันหอยตัวเต็มๆเขาก็มาโมกกินนี่แหละครับ เอาปาดออกพี่น้องก็จะได้แต่ละหัวกะ มันก็บหลายไปหลายนาทีไปไหนเดี๋ยวมันก็ประมาณ4 นาที 3 นาทีนะครับแล้วก็ไปล้างออกนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิไปเรื่อยๆจนมันหมดนะครับเนี่ย1 หัว2 หัว 3 หัวเนาะแล้วก็มาติดตามตอนต่อไปตอนซอยตอนหั่นแล้วก็ตอนต้มตอน ซิมตอนเซ็ตว่ามันสิแซ่บสินัวเป็นตา หลวงพ่อมันชมบ่นะครับว่าอาเฮ็ดคือแซ่บแท้มันก็สิว่าได้เนาะ ครับโปรดติดตามนะพี่น้องเนาะ
ครับพี่น้องมาต่อจากตอนเมื่อกี้นะพี่น้องตอนนี้เขาก็สิมา หั่นเป็นชิ้นนะครับล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วก็มาทำเป็นชิ้นๆนะครับนี่มีทั้งภาคไทยเสียงในฟิล์มบอบาดทีพี่น้อง
ไม่เล็กไม่ใหญ่
ครับนี่ครับหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับพี่น้องเนาะก็มาหั่น นี่นะครับหั่นเป็นหั่นหั่นกันสินะพี่น้อง
ไม่พูดมันเละถ้ามันต้มแล้วมันอีเละเลย
ครับไม่สิเละนะครับนี่ครับ
เออประมาณนั้น
ปานนี้เลยพี่น้องนี่เพราะว่า วินเทจก็ ผมก็บ่เคยเห็นกันพี่น้องเอ้ยนะครับ ว่าสินน้อยสินใหญ่ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเพื่อได้ไปวัดมื้ออื่นเนาะ ไป ทำบุญวันพระนะครับ ถ้าวันธรรมดาก็ไปใส่บาตรใส่หยังนะครับพี่น้องก็คือกันเด้ออย่าลืมไปทำบุญทำทานนะครับทำบุญทำทานอยู่บ้านอยู่พระอยู่บ้านแล้วก็พระอยู่วัดนะครับตามกำลังศรัทธาของไผมันนะพี่น้องเด้อ ของมื้อนี้นะครับ เป็นความเชื่อของแต่ละแต่บุคคลนะครับ พี่น้อง เอาก็มาหั่นตอนน้อยหลายมันก็สิเละนะพี่น้องเนาะ
เวลาต้มมันสิเละ
แล้วก็ตอนใหญ่ๆ นะครับ สิล่ะประมาณนี้นะพี่น้อง แล้วเขาก็สิไปต้มน้ำกะทิใส่เข้าไปโอ้ย แล้วก็มาชิมน้ำกันพี่น้องว่ามันแซ่บส่ำใด อร่อยส่ำใดแต่มันสีขาวเนี่ยผมก็ไม่เคยกินด้วยกันพี่น้องเคยกินแต่มันสีม่วงอันนี้เรียกว่ามันอันลูใหญ่บิ๊กอันลูหรือว่ามันมะพร้าวมันโคโคนัทนะพี่น้องเนาะ มันโคโคนัท ครับก็ประมาณนี้นะพี่น้อง แล้วก็มาติดตามตอนต่อไปด้วยพี่น้องเด้อว่า หลังจากต้มแล้ว ใส่กะทิแล้วใส่น้ำตาลแล้วซิมมึงแล้วสินัวอร่อย หวานกลมกล่อมอร่อยบ่ นะพี่น้องเนาะ โอเคครับโปรดติดตามตอนต่อไป ครับ มะฮอนเราก็ไปใส่ขึ้นละ พี่น้องมะฮอนเราก็ไปใส่อีกขึ้นละพี่น้องนี่ครับ กะ มาต้มน้ำหวานก่อนเนาะใส่กับกะทิ ใส่ใบเตยไว้นะครับเพื่อรอให้ น้ำกะทิน้ำหวานเดือดแล้วก็เข้ากะเท มันพร้าวหรือมันอันลูกใหญ่นะครับ
ใส่เกลือเข้าไปอีก
ใส่ลงไป
ใบเตย
อันนี้ก็ใส่เกลือเข้าไปหน่อยนึงครับกะทิคนให้มันสุก คนให้มัน
หอมก็เลยเอาใบเตยเอา
ละลาย ครับ อีกนะครับนี่
รอจักหน่อยก่อน
รอให้มันเดือดสักหน่อยแล้วเราก็ค่อยเทมันลงไปหา กับ คนปรุงนะครับเป็นกุ๊กอีกคนหนึ่งนี่ สวัสดีค่ะพูน
สวัสดีค่ะ
นั่น นะครับ
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้เฮ็ดอยู่ไสนี่ ของหวานอยู่ไส
อยู่บ้านวินเทจ Channel
บ้านไผ นะครับจังหวัดใดนี่
เชียงราย
มาเชียงรายเป็นไดพ่องนี่บ่บอกบ่เก่าหนาวคอกบ่
หนาว สุดยอดปากแตกหมดเลย
ปากแตกบ่พี่น้อง ได้กินได้ไปเที่ยวไสแน่เชียงรายนี่
หลายบอนอยู่
เอา อัดวิดีโอนี่ถ้าได้มีกินนี่โอ้ยรับรองว่ากินหอมกะทิหอมไอ้ กินใบเตยออกมาทวนทวนนะพี่น้องเด้อแต่เสียดายเนาะ มันบ่ได้มี บ่มีกินออกมาให้ พี่น้องท่านผู้ชมได้ รับรู้นำเนาะ ห่างรอตอนมันสุกแล้วพี่น้องนั้นแล้วค่อยชิมเนาะ ก็ โปรดติดตามตอนต่อไปครับพี่น้อง ครับพี่น้อง
ขายตอนยิบแล้ว
นี่ก็
ว่าเงินรู้150หมดยิบแล้ว
เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับต้ม หวานมันอันลู ต้มหวานมันเผานะครับพี่น้องเนาะ นี่
คือบอกไป
ฝีมือกุ๊ก
หอยอยู่เสาปูนนี่แม่
ต้มเรียบร้อยแล้วครับ
เอาไปทางนี้
เรามาซิมเบิ่งพี่น้องเนาะว่าสิแซ่บส่ำใด
นี่
ครับขอซิมไปเด้อ
หอมมันตั้งแต่ปีนี้แล้ว
3 ขีดนั่น
ตั้งแต่ปีนี้แล้ว
มันแค่หอมนี่แล้ว
ให้มันเย็นก่อนนะครับ
ถึงมาหอมสิ
เอามาซิมกันนะว่าสิหวานบ่แซ่บบ่ พี่น้อง
4-5 ต้นเหมือนต้นนี้2 ต้น
สุดยอดนะครับ หวาน นุ่ม อร่อย แล้วก็สิมันๆนะพี่น้องเนาะมันกะทิพร้อมแล้วก็มันของมันพร้อม จะได้ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดกินเฮ็ดหยังเบิ่งนะเฮ็ดกินเม็ดไปทำบุญเบิ่งว่าสิแซ่บส่ำใดนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ บ่บอกหยังหลายใหญ่ห่างผมบอกมาหลายแล้วพี่น้องเนาะก็ขอลำลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้คลิปหน้าโอกาสหน้าเอาพ้อกันใหม่อีกนะครับพี่น้องแต่ก่อนสิจากกันก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสิลืมบ่ได้เลยก็กดกระดิ่งให้นะครับพี่น้องเพื่อบ่พลาดการติดตาม สวัสดีครับพี่น้องเด้อสวัสดีครับ